นี่นะครับ
นิกกี้ณฉัตรหล่อเปย์โหมดโสด
คนเลี้ยงอีกแล้ว เฮ้ยขอบคุณนะครับ เก๊กทำไมอ่ะ
ดึงไงดึงไง อาหารของผมนะ
นายน้อยวัดใจกันไปเลยขอยืมตังกับพี่ยามในหมู่บ้านสรุปได้ไหมนะ
พี่ พี่รักผมปะ
รักมากที่สุดครับพี่นิกกี้
เฮ้ยรักมากที่สุดในหมู่บ้านเลยเหรอ ยืมตังค์เลยดิ ยืมตังค์เลยเร็วถ่ายลง ติ๊กต็อก กันเนี่ยพี่
ได้ได้ได้
ได้ปะ
เอาเท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้
ร้อยหนึ่ง เอามา โอ้ให้ด้วยให้ด้วย หยอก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 
เอาเอาไปเลย
หยอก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 
ซ้อรันเมื่อ เอฟ ซี ขาอื่นขอมาก็จัดให้หนึ่งกรุบคำว่าคิดถึงอ่ะมันเป็นคำกิริยาแต่ถ้าพูดออกมาจะเป็นคำวิเศษโอ้เธอหวานเจี๊ยบ ปิดท้ายคลิปด้วยความสวยน่ารักเซ็กซี่ของหนินนินที่ทำเอาสาดเดือดแทบลุกเป็นไฟ